สวัสดีนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาแชร์วิธีการแกะถุงปูนซีเมนต์ง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์อะไรเลยนะครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่อยากทำสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตามคลิปเลยนะครับ
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ เทคนิคบางอย่าง หรือว่าเป็นเรื่องง่ายๆบางอย่างนะที่สำหรับ คนที่กำลังทำงานเกี่ยวกับ DIY หรือว่าทำงานเองเนี่ย แล้ว อาจจะยังไม่ทราบมาก่อนนะ ซึ่งผมเนี่ยก็เคยเป็นคนที่แบบ ทำแล้วยังไม่ทราบมาก่อน แล้วก็ ตอนนี้เนี่ย ก็พอจะมีประสบการณ์ก็เลยอยากจะเอาบางเรื่องนะที่คิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆที่ เราเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะ แต่ถ้าเป็นช่างทั่วไปเนี่ยเขาน่าจะทราบอยู่แล้ว แต่นี่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมก็เคย เป็นมือใหม่มาก่อนนะที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำเรื่องหนึ่งที่ก็คือเวลาเราจะเอาปูนนะครับลูกนี้เนี่ยเทลงไปในนี้เนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเลยผมก็จะไปหาใบมีดนะครับ หรือคัตเตอร์ นะใบมีดเนี่ยมาตัดนี่เลยนะครับ ตัดตรงนี้เอานะครับ เพื่อที่จะให้ ปูนเนี่ยมันออกมาใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงแล้วครับ มันมีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นนะซึ่งคนที่เขาออกแบบหรือว่า ทำปูนมาขายเนี่ยเขามีส่วนที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ทำงานได้ง่ายขึ้นนะคือตรงนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ มันจะมีเป็นหูจับตรงนี้อยู่เป็นเหมือนตัวที่จะไว้ให้เราเนี่ยสำหรับดึงอยู่นะครับ ถ้าดูตรงนี้ตรงนี้จะไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูใกล้ๆนะ เดี๋ยวลองดูนะ นะครับในปูนเนี่ยถ้าเราดูนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะแต่ถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมันจะมีรูตรงนี้อยู่เห็นไหม ครับ มันจะมีแค่ตำแหน่งเดียวนะไปดูทางด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้ตรงตูดเนี่ยก็ไม่มีนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยไม่มีครับ เขาจะมีแค่ตำแหน่งเดียวคือตำแหน่งที่หันหัวขึ้นมานะครับ แล้วก็ ทางด้านบน ด้านนี้นะครับ เราดูว่ามันจะมีอยู่ฝั่งหนึ่งที่จะมีรูให้เราสามารถเอามือเนี่ยเข้าไปได้อย่างนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทุกปูนทุกยี่ห้อมีหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะมีทุกยี่ห้อนะเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ จะมีแบบนี้ให้เราสามารถที่จะดึง มาได้นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะ เราก็สามารถที่จะใช้งานคือดึงขึ้นมาง่าย ๆเลยนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับ ผมก็หาคัตเตอร์อะไรเนี่ยมา กรีดตลอดเลย แต่เดี๋ยวนี้คือพอเรารู้เนี่ยเราแค่เอามือจับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึง นะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็สามารถที่จะเอาปูนนะครับ ทั้งลูกเนี่ย เทลงไปใน กระบะของเราได้นะครับ จะง่ายกว่านะ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ว่า คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้ผมขอบอกเลยนะว่าสำหรับมือใหม่เท่านั้นนะครับ เพราะผมว่าช่างทั่วไปน่าจะทราบอยู่แล้ว โอเคครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ